เอาละครับก็สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้มาโหมดเดือดๆกันหน่อยนะ กับ สิบ อันดับเกมต่อสู้คอมโบเดือด ทั้งแนวแอคชั่นโหด หรือจะเป็น fighting ต่อสู้แบบไม่เกรงใจใคร อัปเดตล่าสุดในปี สองพันยี่สิบห้า ยาวไปถึงปี สองพันยี่สิบหก กันเลยครับ ว่ากันว่าคนที่ชอบเล่นเกมสไตล์นี้ครับ มักจะหัวร้อน เอะอะนี่จะใส่กันอย่างเดียวหรือเปล่านะ และในคลิปนี้คัดกันมาทั้งสไตล์อนิเมะยันกราฟิกโหดอลังการ จะมีเกมอะไรที่น่าเล่นน่ารอคอยกันบ้าง ก่อนจะไปดูครับในคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ พามาดูกันที่เกมแรกกันก่อนเลยนะครับ กับเกม Marvel Tōkon: Fighting Souls ใครเป็นแฟนของ Marvel ครับ เตรียมตัวให้ดีกันเลยนะ เพราะว่านี่คือ Marvel Tōkon: Fighting Souls เกมต่อสู้ตัวใหม่ล่าสุดจาก PlayStation Studio ครับ ที่ครั้งนี้จะไปจับมือกับ Ace System Works ที่ผู้สร้างของ Guilty Gear และก็ Dragon Ball FighterZ เกมนี้ยกระดับความมันด้วยระบบ Tag Team Battle สี่ วี สี่ ที่ให้ผู้เล่นจัดทีมฮีโร่แล้วก็เหล่าไวไลครับ สลับตัวคอมโบได้อย่างต่อเนื่องจังหวะการบู๊เนี่ยรวดเร็วเลย เอฟเฟกต์สกิลอลังการทุกท่า ตั้งแต่โล่ของกัปตันอเมริกา ไปจนถึงสายฟ้าของ Storm รองรับออนไลน์ พี วี พี Local เต็มรูปแบบครับ กราฟิกก็แบบนี้ครับ สุดอลังการบวกสไตล์มาเวลได้อย่างลงตัว คาดว่าจะเปิดให้เล่นในปี สองพันยี่สิบหก ครับ พูดได้ง่ายว่าเวทีนี้คือการปะทะครั้งใหม่ของฮีโร่สายมาเวลที่ทั้งโคตรสวยและโคตรเดือดแหละครับ เกมที่ สอง Invincible วี เอส มาต่อกันด้วย Invincible วี เอส ครับ เกมต่อสู้ สาม วี สาม จากจักรวาลสุดโหดของ Invincible ที่หยิบเอาความโหดและก็ดราม่าในซีรีส์มาสร้างเป็นเกม Fighting แบบจัดเต็ม ระบบหลักคือ OmniTag สลับตัวกลางคอมโบ เล่นต่อเนื่องลื่นไหล จบด้วยท่า Overkill ตัวละครเนี่ยเปิดมาก็มีทั้ง Invincible Omni-Man Storm Eve Battle Beast และก็อีกหลายตัวจากต้นฉบับ จุดเด่นคือความเร็วของ gameplay และการเคลื่อนไหวเลยนะครับ ที่ให้อารมณ์จัดหนักสะใจ กราฟิกงาน comic อันนี้ผมว่าสวยนะ สีสันค่อนข้างจัดจ้านรองรับทั้ง single player ออนไลน์ cross platform multiplayer กันครบ ใครชอบต่อสู้ที่ใหม่สด และโหดสมชื่อของซีรีส์นี้ต้องจับตามองกับ Invincible วี เอส ในปี สองพันยี่สิบหก นะครับ เกมอันดับที่ สาม Avatar Legend The Fighting Game มาถึงเกมต่อสู้ที่เปลี่ยนบรรยากาศไปอีกแบบครับกับ Avatar Legend ที่ในครั้งนี้เป็นแบบ หนึ่ง วี หนึ่ง ที่รวมเอาเหล่าผู้ควบคุมธาตุครับในยุคของแองและก็คอร่ามาดวลในสนามที่ดูสวยงาม แต่ว่าเต็มไปด้วยพลัง เกมนี้ใช้ระบบ Flow System ที่ทำให้การคอมโบต่อเนื่องลื่นไหล ทุกตัวละครมีเอกลักษณ์เฉพาะธาตุเช่นดิน น้ำลมไฟ กราฟิกใช้เทคนิคแบบวาดมือโทนอนิเมะแล้วก็ให้ feel เหมือนหลุดจากซีรีส์จริงๆ เกมนี้ยังรองรับ cross-play เล่นกับเพื่อนกันได้ด้วยเรียกได้ว่าครับเป็นเกม Fighting ที่มอบทั้งศิลปะและก็พลังภายในเกมเดียวนะครับ เกมที่ สี่ ทู เอ็กซ์ เค โอ หนึ่งในเกมต่อสู้ที่มาแรงที่สุดในตอนนี้ครับจากค่าย Riot Games ทู เอ็กซ์ เค โอ เปิดให้เล่นฟรีกันแล้วบน พี ซี ในช่วงของ Early Access ครับ แต่ที่เจ๋งคือเล่นกับเพื่อนได้แบบแท็กทีม สอง วี สอง เต็มรูปแบบด้วย เกมนี้ครับหยิบเอาแชมเปี้ยนจาก League of Legends ครับมาออกแบบใหม่ให้กลายเป็นนักสู้ที่มีสไตล์เฉพาะตัวทั้งยาสุโอะไอริจิงหรือเอ็กโคทุกตัวปรับท่วงท่าลีลาและก็ธีมเข้าเกม fighting ได้อย่างลงตัวครับโทนอนิเมะสดใสสีคมชัดเอฟเฟกต์ดูดีแต่ข้อเสียจากที่ไปลองมาครับเกมนี้คือมีฮีโร่ให้เลือกน้อยไปนิดนึงสำหรับมือใหม่เนี่ยก็อาจจะเข้าถึงได้ง่ายครับการควบคุมเรียบง่ายเลยเพราะมี auto combo มาให้แล้วใช้ท่าต่อเนื่องแบบไม่ต้องจำ command จนยากเกินไปเท่าไหร่นักเพราะงั้นถ้าไม่เก่งเกมต่อสู้ผมคิดว่าเล่นได้สนุกอยู่และในเวอร์ชันนี้ครับมีภาษาไทยกันมาให้ครบสามารถปรับตั้งค่าใช้งานกันได้เลยครับ เกมต่อไป Axe of Blood ถ้าเกมต่อสู้ทั่วไปมันยังไม่สะใจพอครับมาลองกับ Act of Blood นะนี่คือเกมแอคชั่น Beat 'em Up จากสายโหดของอินโดนีเซียที่มาพร้อมกับจังหวะหมัดต่อหมัดแบบเรียวๆกราฟิก ทรี ดี สมจริงครับบรรยากาศหม่นๆกับมุมกล้องที่ชวนปะทะนะเวลาฟาดศัตรูเนี่ยก็รู้สึกถึงน้ำหนักจริงๆเลยระบบการต่อสู้ใช้คอมโบต่อเนื่องผสมกับการปัดป้องและก็โจมตีสวนกลับในจังหวะเดียวใครชอบแนวแบบ Sifu หรือ Sleeping Dog ครับน่าจะอินกันอย่างแน่นอนตอนนี้ตัวเกมเนี่ยเปิดให้เล่นฟรีครับมีเวอร์ชัน demo ให้ลองบน Steam กันด้วยถ้าคุณชอบเกมต่อสู้ที่ไม่แต่งไม่กบไม่อวยนี่คือหนึ่งในเกมที่น่าไปลองกันดูครับ เกมที่หก Kimetsu no Yaiba The Hinokami Chronicles ทู นี่คือการกลับมาของเกมดาบพิฆาตอสูรที่อัดแน่นด้วยความเป็น fan service สุดๆ คราวนี้เราต่อจากภาคก่อนครอบคลุมเรื่องราวที่น่าจะโดนใจคออนิเมะเรื่องนี้กันโดยเฉพาะละครับ พร้อมอัปเดตการต่อสู้ให้พริ้วไหวขึ้นลื่นขึ้น และดูมีมิติมากกว่าของเดิม เอฟเฟกต์ไฟหายใจหรือท่าไม้ตายต่างๆเนี่ยยังคงอลังการในแบบของอนิเมะเต็มขั้น ภาคนี้เพิ่มตัวละครมีกว่า สี่สิบ ตัวนะ ทั้งนักล่าและก็เหล่าปีศาจพร้อมระบบใหม่อย่าง Duo Ultimate ครับที่ให้ปล่อยพลังพิเศษร่วมกันได้ ดูมันและก็มีพลังสุดๆรวมถึงระบบเกียร์ที่ช่วยแต่งสไตล์การเล่นของแต่ละคน แต่ก็ต้องยอมรับว่ามันยังคงเป็นสูตรเดิมจากภาคแรกอยู่พอสมควรนะ ถ้าใครหวังความแปลกใหม่อาจจะไม่ถึงขั้นนั้นครับ แต่ทว่าด้วยงานภาพสุดโหดเนื้อเรื่องชวนอิน และบรรยากาศอนิเมะต้นฉบับ นี่คือภาคต่อที่แฟนซีรีส์ไม่ควรพลาดจริงๆครับ เกมที่ เจ็ด The Hidden Ones สำหรับใครที่อยากได้เกมต่อสู้บู๊มันๆครับ นี่เป็นสไตล์อนิเมะที่ต้องมาลองกันดูครับ เพราะว่าเขามาสไตล์แอคชั่น fighting ที่ดัดแปลงจากศิลปะการต่อสู้ของแฟรนไชส์ Outlast แน่นอนว่าตัวเกมเนี่ยจะเป็นสไตล์ภาพอนิเมะตามคลิปที่เห็นนี้กันเลย กราฟิกสวยคมสมจริง ให้เราออกบู๊สะใจในการกด skill คอมโบท่าไม้ตายต่อสู้นะครับ ซึ่งแต่ละตัวละครนั้นค่อนข้างน่าสนใจนะ ตัวเกมจะมาพร้อมกับโหมดการเล่นที่หลากหลายครับ ทั้งเนื้อเรื่อง duel แล้วก็การอัปเกรดอุปกรณ์ต่างๆ ที่สำคัญเกมนี้จะลงในทั้ง พี ซี และข่าวว่าจะมีเวอร์ชั่นมือถือกันด้วยครับ เกมที่ แปด Knock Off Battle of Imagination เกม fighting ที่ไม่เดินตามสูตรสำเร็จ เพราะว่าแทนที่จะเอานักสู้กล้ามโตมาโชว์ไว้บนเวที แต่เกมนี้เลือกเอาของเล่นยุค เก้าสิบ มาเป็นพระเอกแทนครับ ทุกตัวมี character เฉพาะในแบบของเล่น ตั้งแต่หุ่นเหล็กปลอม ยัน figure ราคาถูกครับ ที่กลับมาชุบชีวิตเหมือนใหม่ เพื่อแย่งชิงต่อสู้พื้นที่ในจินตนาการของเด็กคนหนึ่งนะ ระบบการต่อสู้ดีไซน์ให้เล่นได้ทั้งสายจริงจัง และก็สายชิล คอมโบลื่น การเคลื่อนไหวเนี่ยพลิ้วไหวด้วยสไตล์ สองจุดห้า ดี ครับ กราฟิกดีไซน์มาแบบนี้เลยครับ คล้ายๆของเล่นพลาสติกที่เราคุ้นเคยกัน แทบจะต่างจากเกมอื่นในคลิปนี้อย่างสิ้นเชิงนะครับ หาเกมต่อสู้ที่มีจิตวิญญาณ และก็เอกลักษณ์เฉพาะตัว ผมว่า Knock Off เนี่ยคือของใหม่ที่น่าสนใจกันอยู่ไม่น้อยครับ เกมอันดับที่ เก้า My Hero Academia All Justice My Hero Academia All Justice ครับคือการกลับมาของเกมอนิเมะฮีโร่ที่แฟนๆนั้นรอคอย คราวนี้เนื้อหาเดินเข้าสู่ศึกใหญ่ของซีรีส์แล้ว พร้อมภาพและพลังที่อัพขึ้นไปอีกขั้น ทุกการต่อสู้นั้นดูดี เอฟเฟกต์จัดหนัก และแอนิเมชันลื่นไหลราวกับว่ากำลังดูอนิเมะจริงๆนะครับ ตัวเกมยังคงสไตล์ต่อสู้ ทรี ดี ครับที่เน้นความเร็วและการประสานพลังระหว่างตัวละครเล่นง่ายเข้าใจไวแต่ว่าดูเท่มากๆ ทั้งการเปลี่ยนตัวกลาง fight หรือท่าไม้ตายครับที่ปล่อยพร้อมกันแบบสุดมัน งานภาพเนี่ยในภาคนี้คือ feel ดีมากันครบ ทั้งความอลังการและก็อารมณ์ของเนื้อเรื่อง ใครอยากเห็นบทสรุปของเหล่าฮีโร่ในรูปแบบที่ได้สู้กันเองจริง ภาคนี้ตอบโจทย์กันขั้นสุด และน่าจะเป็นอีกหนึ่งเกมต่อสู้จาก Bandai ครับที่แฟนอนิเมะเรื่องนี้ต้องเพิ่มเข้าไปไว้ในคลังกันอย่างแน่นอนครับ เกมที่ สิบ Hades ทู หลังจากไปแนะนำเกม Action Fighting หลายเกมครับ ย้ายมาดูแอคชั่น roguelite มุมมองด้านบนกันบ้าง Hades ทู ครับ ยังเป็นจังหวะการต่อสู้เน้นความรวดเร็วไหลลื่นและก็คมกริบ แต่เพิ่มระบบใหม่เข้ามาครับ ทั้งเวทมนต์การอัปเกรด ที่ช่วยให้การเล่นแต่ละรอบนั้นไม่ซ้ำกันเลย จุดเด่นสำหรับภาคนี้ครับคือความ balance ระหว่างความมันและการวางแผน ทุกครั้งที่พลาดหรือเริ่มใหม่เนี่ยเกมนี้จะให้ผู้เล่นได้ปรับแนวทางกันใหม่ทั้งหมด จนกลายเป็นประสบการณ์ครับที่ทั้งท้าทายและคาดเดากันไม่ได้เลย และสิ่งที่ผมชอบเนี่ยคือกราฟิกที่คุ้นเคยบวกกับเสียงเพลงที่ยังคงเร้าใจในทุกฉากต่อสู้ เปิดให้เล่นแล้วบน Steam ครับ ถ้าชอบเกมที่เล่นซ้ำได้ไม่มีเบื่อ และต้องอาศัยจังหวะฝีมือจริง เกมนี้คือของมันต้องลองครับ ก็ครบกันไปเป็นที่เรียบร้อยครับ ทั้งหมด สิบ อันดับเกมต่อสู้บู๊แอคชั่นมันๆครับ ที่ขนกันมาอัปเดตทั้งปี สองพันยี่สิบห้า ยาวไปจนถึงปีหน้ากันเลยนะ ใครชอบเกมสไตล์ไหน คอมเมนต์บอกกันหน่อยแล้วกันครับ และถ้าหากว่าคุณชื่นชอบคลิปนี้ หรือเวลามองหาเกมใหม่ๆกันอยู่เนี่ย อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเอาไว้ได้เลย เจอกันใหม่ใน อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ